กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้นารีพระเครื่องค่ะ สนใจติดต่อเบอร์โทร 0638824958 หรือแอดไอดีไลน์มาที่เบอร์ 0638824958 ค่ะ ทางเรามีบริการเก็บฟรีปลายทางพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ EP ที่ 22 แล้วค่ะพี่ๆ EP ที่ 22 แล้วนะคะพี่ๆนี่นะคะน้องมีพระพี่ๆเลือกหาเลือกชมนะคะ จุใจเช่นเดิมเลยค่ะพี่ๆ พี่ๆชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนทักทายน้องมาได้นะคะ ที่เบอร์ 0638824958 หรือแอดไอดีไลน์มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0638824958 นะคะ <coughs> วันนี้นะคะมาเริ่มกันที่องค์ที่หนึ่งเลยค่ะพี่ๆองค์ที่หนึ่งค่ะพี่ นี่ค่ะพี่ๆหลวงปู่สุดค่ะพี่ ปี21นะคะพี่เหรียญปี21นะคะหลวงปู่สุดค่ะพี่นี่นะคะ300 บาทค่ะพี่300 บาทเท่านั้นนะราคาสวยๆราคางามๆอย่างนี้เลยค่ะ300 บาทค่ะหลวงปู่สุดค่ะพี่หลวงปู่สุดนะคะนี่นะคะ สวยๆอย่างนี้นะพี่300 บาทนะคะ พี่300 บาทนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ หลวงปู่สุดลำดับที่หนึ่งหลวงปู่สุดนะคะมีนี่ค่ะ มีตอกตาโค้ดอะไรพร้อมนะคะ พี่นี่นะคะ สวยๆเลยนะพี่300 บาทนะคะ พี่300 บาทนะคะนี่นะคะเนี่ยค่ะพี่สวยๆอย่างนี้เลยนะท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0638824958 นะคะ องค์ถัดมาค่ะ พี่องค์ถัดมาค่ะ หลวงปู่อีนะคะหลวง นี่นะคะ หลวงพ่ออีนะพี่หลวงพ่ออีนะคะนี่นะคะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ หลวงพ่ออีนะคะ องค์ที่สองนะคะ พี่หนูให้พี่ดูชมคมชัดๆนะคะอันนี้ปี05พี่ปี05นะคะพระสร้างอุโบสถนะคะพี่โอ้โหสวยๆเลยนะพี่ดูเสียเหรียญนะคะ ทองแดงลงนี่นะคะเหรียญทองแดงนะพี่ใช่หรือเปล่าน้องก็ไม่แน่ใจนะพี่นะหลวงปู่อีนะหลวงพ่ออีนะคะ พี่300 บาทค่ะ พี่300 บาทนะคะ พี่นี่นะคะ หลวงพ่ออีนะคะ นี่นะพี่ให้ดูหน้าผมชัดเลยนะ หลวงพ่ออีนะพี่300 บาทนะคะ พี่300 บาทนะคะ นี่นะคะ ลำดับที่สองนะพี่หลวงพ่ออีนะคะ หลวงพ่ออีนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ300 บาทค่ะ พี่300 บาทเท่านั้นนะคะ องค์ถัดมาค่ะ องค์ถัดมานี่ค่ะ เหรียญ25ทศวรรษค่ะนี่นะคะ นี่นะพี่ นี่นะพี่300 บาทเช่นเดียวกันค่ะ300 บาทด้านหลังมียันแบบคมชัดมากเลยนะพี่ดู ใส่กรอบเลี่ยมกรอบสวยๆมาให้พี่เลยนะคะ องค์ไหนไปพร้อมกรอบองค์ไหนไปพร้อมกล่องมายังไงไปอย่างนั้นนะพี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ สนใจติดต่อเบอร์โทร 0638824958 เลยนะคะ นี่นะคะ เหรียญ25ทศวรรษลำดับที่3นะคะเหรียญ25ทศวรรษลำดับที่3นะคะพี่นี่นะคะสวยๆอย่างนี้เลยนะ300 บาทค่ะพี่300 บาทค่ะ <coughs> อันนี้เหรียญหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะคะเหรียญหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะคะ <coughs> 300 บาทเช่นเดียวกันค่ะ300 บาทนะคะ เหรียญหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะพี่นะนี่นะคะพี่ นี่นะคะ300 บาทนี่ด้านหลังค่ะมีท้าวเทพสุวรรณนะคะท้าวเทพสุวรรณนะคะท้าวเวสสุวรรณนะคะเรียกให้ถูกนะคะพี่ท้าวเวสสุวรรณค่ะนี่นะคะนี่นะคะ300 บาทค่ะนี่ด้านข้างพี่โห นี่นะคะผ่านการใช้งานมาแน่นอนค่ะองค์นี้นะคะนี่นะคะมีคราบเขียวๆอย่างนี้ด้วยนะพี่300 บาทนะคะพี่ดูคมชัดเลยนะพี่นี่300 บาทนะคะพี่300 บาทค่ะนี่ด้านหลังนะคะ นี่นะคะท้าวเวสสุวรรณนะคะ300 บาทค่ะพี่ท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะที่เบอร์ 0638824958 หรือ add ID Line มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะที่เบอร์ 0638824958 ค่ะ องค์ถัดมาค่ะ เม็ดขนุนลีลาค่ะเม็ดขนุนลีลาค่ะนี่นะคะ นี่ค่ะ สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นี่300 บาทนะคะพี่300 บาทนะคะ เม็ดขนุนลีลานะพี่ นี่นะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะน้องแพ็คดีเลยนะคะพี่ของเรามีการแพ็คดีแพ็คหนาเนี่ยนะคะไม่พระไม่มีแตกหักเลยนะพี่พี่มั่นใจได้น้องส่งจริงนะคะพี่ นี่นะคะ300 บาทนะพี่นะ300 บาทนะพี่ นี่นะคะ300 บาทเท่านั้นนะคะพี่300 บาทนะคะองค์ถัดมาค่ะนี่ค่ะนี่นะคะ สมเด็จค่ะพี่สมเด็จนะคะนี่นะคะสมเด็จค่ะ นี่นะคะสมเด็จ300 บาทเช่นเดียวกันค่ะพี่นี่นะคะองค์ที่หนึ่งนะพี่สมเด็จองค์ที่หนึ่งนะคะนี่นะคะโอ้ยสวยๆเลยนะพี่นี่นะ ความคมชัดด้านหลังเป็นตาคุดนะพี่ตาคุดสวยๆเห็นชัดๆเลยนะพี่ตาคุดสวยๆเลยนะ300 บาทนะพี่นะราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะพี่นะ300 บาทเลยค่ะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะพี่องค์ถัดมาค่ะสมเด็จองค์ที่สองค่ะพี่นี่นะคะสมเด็จองค์ที่สองนะคะ นี่นะคะ โอ้โหสวยๆเลยนะพี่นี่ให้ดูคมชัดเลยค่ะพี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะน้องให้ดูช้าๆชัดๆนะคะพี่ พิจารณาได้ถ้ามันไม่ถ้าเห็นภาพไม่เพิ่มเติมนะคะขอรูปภาพเพิ่มเติมเลยค่ะถ้าเห็นภาพไม่ชัดนะพี่นะไม่ต้องห่วงนะคะขอรูปภาพเพิ่มเติมที่ไลน์เลยค่ะที่เบอร์ไลน์ 0638824958 นะคะเบอร์นี้นะพี่ add ไลน์มาได้เลยนะคะเบอร์นี้ขึ้นแน่นอนเลยค่ะ ทักทายน้องมาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องมาได้เลยนะคะพี่ๆไม่ต้องห่วงเลยนะนี่นะองค์ที่สองนะพี่นี่ดูชัดๆนะพี่นะองค์ถัดมาค่ะพี่องค์ถัดมาองค์ที่สามค่ะนี่สีขาวนวลมาเลยนะพี่300 บาทค่ะพี่300 บาทนะคะนี่นะคะ นี่ค่ะ พี่ๆไม่ต้องห่วงนะครับแบบคมชัดแน่นอนค่ะพี่ 300 บาทเท่านั้นนะคะ300 บาทนะคะ นี่นะคะพี่ องค์ที่สามนะคะ องค์ต่อมาค่ะ องค์ที่สี่ค่ะ นี่ค่ะโหองค์ที่สี่พี่ดูดิความแบบ อันนี้มันมีอะไรตรงกลางน้องก็ไม่แน่ใจนะคะ นี่นะคะ นี่นะพี่300 บาทเหมือนกันค่ะ พี่องค์นี้ก็300 บาทนะคะ พี่ดูนะคะ น้องไม่แน่ใจเลยเขาเรียกตะกรุดหรือเปล่า อันนี้เขาเรียกตะกรุดหรือเปล่าน้องไม่แน่ใจนะพี่แต่น้องให้ดูชัดๆเลยนะพี่ๆท่านไหน รู้นะคะ หรือว่าอะไรนะคะ ก็ ชอบถูกใจนะพี่จะทักทายน้องมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0638824958 นะพี่องค์นี้นะคะนี่นะคะ ข้างหลังค่ะนี่ค่ะเงินทองมากมายนะคะดูอวยพรให้ด้วยร่ำรวยนะคะค้าขายร่ำรวยนะคะ ปี2511นะพี่2411โอ้โหอายุแบบเยอะมากเลยพี่อันนี้ ร่วม100 ปีเลย นี่นะคะพี่ สวยๆเลยนะพี่300 บาทค่ะพี่300 บาทนะคะ นี่นะคะ ด้านหลัง ให้ดูชัดๆเลยนะพี่ท่านไหนสนใจนะคะ นี่นะคะ300 บาทนะคะ พี่300 บาท องค์ถัดมาองค์สุดท้ายของวันค่ะ อันนี้นะคะโอ้โห องค์สุดท้ายของวันสุดท้ายของวันแล้วนะพี่ องค์นี้ก็300 บาทนะพี่นะโหสวยนะพี่องค์นี้นะ อันนี้เขาทาสีหรือว่ายังไงน้องก็ไม่มั่นใจนะหรือมันมาอย่างนี้นะน้องก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ น้องมาได้น้องได้มายังไง น้องขายไปอย่างนั้นนะพี่นะ ขายตามสภาพเลยนะพี่นะไม่ต้องห่วง น้องไม่มีการดัดแปลงหรืออะไรเด็ดขาดเลย รับมายัง ได้มายังไงนะคะ รับจากมือเจ้าของมายังไง เราก็ขายอย่างนั้นเลยพี่ไม่ต้องห่วงนะคะ นี่นะคะ300 บาทค่ะพี่300 บาทนะคะ อันนี้ด้านหลังนะพี่ องค์สุดท้ายของวันเลยนะคะ สมเด็จองค์ที่5นะคะพี่นะ สวยๆเลยนะพี่นะท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0638824958 นะพี่นะ เราไม่ต้องห่วงค่ะพี่เราปรึกษากันได้นะ พี่ๆบางคนจองไว้น้องก็รับจองนะพี่พอถึงเวลาพี่ก็มาตามนัดนะพี่นะ วันนี้นะคะ EP ที่ 21 แล้วนะคะ EP ที่ 22 ใช่ไหม EP ที่ 22 แล้วค่ะพี่ EP ที่ 22 แล้วนะพี่ๆสนใจติดต่อน้องมาที่เบอร์ 0638824958 หรือ add ID Line มาที่เบอร์ 0638824958 นะคะ นี่นะคะ วันนี้นะคะ น้องก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกัน EP หน้านะคะ พี่ขอบคุณค่ะ